นิวคาสเซิลหมายตา โจ๊บน้องชายจู๊ด เบลลิงแฮม ดาวรุ่งเบอร์มิงแฮมซิตี้ สโมสร newcastle united ทีมอันดับ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวว่ากำลังหมายตาโจ๊บ เบลลิงแฮม แข้งดาวรุ่งวัย 17 ปี ที่เล่นในตำแหน่งกองกลางของสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมอันดับ 14 ในลีกแชมเปี้ยนชิพ สำหรับโจ๊บ เบลลิงแฮมแข้งชาวอังกฤษ เป็นน้องชายแท้ๆของจู๊ด เบลลิงแฮมทีมเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์ว่าที่แข้งค่าตัวแพงคนต่อไปของอังกฤษ และยังเป็นที่ต้องการตัวจากหลายสโมสรดังในยุโรปตอนนี้ จากรายงานระบุเพิ่มเติมว่า โจ๊บ เบลลิงแฮมเข้าร่วมทีมเยาวชนของเบอร์มิงแฮม ทีมเก่าของพี่ชายเขาตั้งแต่ 15 ปี ซึ่งดาวรุ่งเบอร์มิงแฮมซิตี้รายนี้กำลังเป็นที่ต้องการตัวของหลายสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม โดยตกเป็นข่าวกับทั้ง newcastle united ซันเดอร์แลนด์และมิดเดิลสโบโร นอกจากนี้ยังมีเรนเจอร์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนและนีดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของดาวรุ่งรายนี้ด้วยเช่นกัน